En hier het strand.
โอเค วันนี้เรามาเที่ยวทะเลกันนะคะ Hoe lang rijden van Boxtel?
Bijna 2 uur.
บอกเกือบ2 ชั่วโมงค่ะ เนี่ยมาเที่ยวทะเลกัน นะฮะ Haamstede Let's go ทางไปทะเลค่ะ เหมือนป่า ข้างๆก็จะเป็นป่าตรงนู้นก็จะมีเหมือน ที่แห้งแล้งเข้าไปในป่าได้ ข้างในก็จะเป็นในเมือง เดี๋ยวเราตามไปดูเนาะ ว่าทางไปทะเลจะเป็นยังไง ก็ดูเป็นระยะระยะนะคะ วันนี้ลืมเอา selfie stick มา ก็ถ่ายมือไปก่อน เนี่ยค่ะ มีฝนโปรยปลายด้วยนะคะ พอดีเรามาตอนเกือบตอนเที่ยงแล้ว เราแฟนก็บอกว่าเดี๋ยวพาไปเที่ยวหน่อย ไม่ได้ออกนานแล้วก็เลยพามา ขับจากบ้านมาประมาณเกือบ2 ชั่วโมงค่ะ เนี่ย แล้วขึ้นบนเขานู้นแหละเป็นทะเลค่ะ ข้ามเขานี่ได้ก็จะเป็นทะเลละ เนาะ เดี๋ยวเราไปดูไอ้ ตอนใกล้ๆเนาะ นี่เป็นบ้านพักตากอากาศเขาค่ะ เขามองไม่เห็นหรอกค่ะ มีแต่ต้นไม้ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆทางขึ้นนะคะ แฟนไหนนะ อ่ะ <laughs> แฟน ไอ้แฟนก็ถือกระเป๋าเขาก็เดินแบบกระเทย <laughs> เนี่ยค่ะ ทางเดินขึ้นเขาไปทะเลค่ะ มีฝนตกปล่อยๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตอนใกล้ๆนะคะ
Klaar, kom.
<laughs> นี่ก็ จะเป็นบริเวณเราขึ้นเนิน มาแล้วนะคะ พอขึ้นเนินมาก็จะเป็นอย่างเงี้ย ขึ้นเนินมาก็จะเป็น ป่า เนี่ยค่ะ เป็นป่า เนี่ยทาง เนี่ยค่ะ รถดูเยอะ นี่เดี๋ยวเราไปต่อเนาะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันต่อ ค่ะ ก็พอขึ้นมาได้สักพัก เนินก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ข้างล่างนี่เป็นทรายนะคะ เนี่ย เป็นทรายเนี่ย พวกเนินเนินสลับลูกเขาสลับอะไรนั่นน่ะ เป็นทรายนะคะ เนี่ย พอหน้าร้อนมาเขาก็จะแล้งนะคะ เนี่ย เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันต่อนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนสนใจ ดูแผนที่ได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ที่เห็นนี่ก็คือติดทะเล มี เนี่ยแผนที่ตรงนี้ติดทะเลค่ะ นะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันต่อ ตรงนี้ก็จะเป็นเนิน เนิน แฟนเดินไปไกลแล้วค่ะ เดี๋ยววิ่งไปหาแฟนก่อนนะคะ เหมือนทางบ้านเรานั่นแหละค่ะ เดี๋ยวมองลงไปข้างล่างเนาะ นี่ ยังไม่ถึงทะเลค่ะ ถ่ายบรรยากาศทางขึ้นทะเลก่อน เนาะ ดูกระเทยเดินก่อน กระเทยเดินกัน กระเทยฝรั่งเดินกัน <laughs> ล้วงค่ะ ล้วงแอบกินขนมในกระเป๋าเราแล้วค่ะ เหมือนเด็กค่ะ ไปไหนต้องพกขนมให้กินตลอด <laughs> How far from here?
Uh-huh. So we there, okay?
เฮ้ย เราไปเจอ สองคนฝรั่งเขาเดินลงมาเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูตอนใกล้ติดทะเลกันนะคะ มาดู ขึ้นมาอีกจุดหนึ่งแล้วค่ะ ถึงเนินเขาก็ หยุดถ่ายภาพก่อน อันนี้เป็นเนินที่ ถ่ายภาพ ก่อนจะถึงทะเลค่ะ คิดว่าข้ามตรงนี้ไปก็จะเป็นทะเลค่ะ เนาะ เห็นยังคะ เนี่ย ที่เราถ่ายภาพเมื่อกี้ผ่านนี่ตรงนี้ไปเป็นทะเล นู่น สุดลูกหูลูกตาเลย เนาะ เดี๋ยวทางเดินลงไปเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ ใกล้ถึงแล้วค่ะ เดินไปอีกประมาณ5 นาที 3 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูบริเวณรอบๆกันก่อนเนาะ มาดูเสด็จพี่ <laughs> เดินลง <laughs> ค่ะ นี่ก็จะเป็น รอบๆทะเลฮอลแลนด์ก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ เขาจะกั้นเขื่อน เขาจะทำที่สูงๆกั้นไว้ไม่ให้น้ำทะเลทะลักเข้ามาค่ะ เขาเรียกว่า ถ้าเป็นภาษาฮอลแลนด์เรียก een dijk ก็คือเขากั้นเขื่อนค่ะ เวลาน้ำทะเลมาเขาเนี่ย แถบตรงนี้ เป็นที่กั้น
Ja, da sind sie, die Finger auch. <laughs>
ก็เนี่ยค่ะบริเวณรอบๆ นี่ ก็เหมือนกัน เนี่ยค่ะ เนี่ย นะ เนี่ย ค่ะ เดี๋ยวใกล้จะถึงแล้ว เดี๋ยวเราไป ดูแค่ตอนถึงเต็มๆเลยนะคะ แล้วขอบคุณที่กดติดตามนะคะ subscribe ขอบคุณค่ะ